สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูว่าเมื่อมือใหม่อยากเปลี่ยนกระถางแต่ว่าไม่มีถุงมือกันหนามทำยังไงได้บ้าง ใช้อะไรแทนถุงมือกันหนามได้บ้าง ต้นนี้มีชื่อว่าเมโลแคคตัสนะคะ ปกติแล้วเวลาที่ต้องการเปลี่ยนกระถางแคคตัสที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีหนาม แล้วก็จะใช้สิ่งนี้ค่ะ อันนี้เรียกว่า forceps หรือคีมคีบ ส่วนอันนี้ก็คือที่คีบน้ำแข็งธรรมดา ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อ แล้วก็ใช้สกอตเทปพันรอบอีกทีหนึ่ง เวลาจะใช้ก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยจริงๆ เราก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้นะคะ ก็คือหากระดาษหนังสือพิมพ์เก่าหลายๆแผ่นหน่อย มาพับตามแนวยาวเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดใหญ่กว่าหัวไม้ที่เราต้องการจะเปลี่ยนกระถางค่ะ คือถ้าเราไม่มั่นใจเราก็หาหลายๆแผ่นหน่อยมาวางซ้อนกัน แล้วก็พับตามแนวยาว ส่วนเวลาจะใช้ก็บีบๆหรือเคาะรอบๆกระถางเพื่อให้ดินเก่าออกจากกระถางก่อนค่ะ เพราะว่ามันจะได้ง่ายเวลาเราดึงหัวไม้ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ คล้องไปกับหัวกระบองเพชร แล้วก็ออกแรงบีบแล้วก็ดันขึ้นมาจากกระถาง แต่ถ้าต้นไหนที่มีรากเยอะหน่อยก็จะต้องออกแรงเยอะหน่อย เพราะว่ารากเขาจะติดกับดินแล้วก็ติดกับกระถางจนแน่น อันนี้คือซ้อนหนังสือพิมพ์ทับกันไปประมาณ สามถึงสี่ แผ่นเลยนะคะ สังเกตว่าหนามไม่ทิ่มทะลุหนังสือพิมพ์ออกมาเลย ต้นนี้จะรากยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เลยดึงออกมาได้ง่าย และวิธีนี้ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้หนามสวยๆของแคคตัสบางสายพันธุ์นี้หัก แล้วก็ทำให้เสียรูปทรงด้วยค่ะ สำหรับเมโลแคคตัสนะคะ ก็จะเป็นกระบองเพชรยอดนิยม เพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายแล้วก็ทนด้วยค่ะ ถ้าเป็นขนาดเล็กก็จะราคาไม่สูงมาก ลักษณะเด่นของเมโลแคคตัสนะคะ ก็คือหนามด้านข้างที่มีรูปร่างโค้งงอ แนบขนานไปกับต้น ถ้าใครที่ชอบกระบองเพชรสายหนามก็ต้องแนะนำเมโลแคคตัสสายพันธุ์นี้ได้เลยค่ะ หนามของเมโลจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็แข็ง เมโลอีกชนิดหนึ่งที่มีหนามสวยก็คือเมโลหนามตะกร้อ สำหรับเมโลแคคตัสนะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือจะมีดอกโผล่ขึ้นมาจากหมวก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเซฟาเลียมค่ะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะ ต้นที่จะเกิดหมวกหรือเซฟาเลียมนั้นต้องมีอายุมากกว่า สี่ถึงห้า ปีจึงจะได้เห็น แล้วก็จะเห็นดอกของเขาโผล่ขึ้นมา แต่ดอกจะมีลักษณะเล็กๆนะคะ ลักษณะหมวกหรือเซฟาเลียมของเมโลนะคะ ก็จะเป็นขนหนามอ่อนๆ เกิดขึ้นมาบนยอดของเมโล แต่ต้องมีอายุที่มากถึงจะเกิดขึ้นได้ และสีของเซฟาเลียมจะแตกต่างกันแต่ละสายพันธุ์ บางพันธุ์ก็จะเป็นสีขาว บางพันธุ์ก็จะเป็นสีชมพู สำหรับวิธีการปลูกก็ทำเหมือนวิธีการปลูกแคคตัสทั่วไปได้เลย ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินโปร่ง ระบายน้ำดี อันนี้ก็คือจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์จับแล้วก็ปลูกได้เลย ในกรณีที่เราไม่มีถุงมือกันหนาม ถุงมือที่เห็นนี่คือถุงมือธรรมดานะคะ ไม่ใช่ถุงมือกันหนาม สำหรับการรดน้ำนะคะ ก็จะรดน้ำเมื่อดินแห้ง สองถึงสาม วันรดหนึ่งครั้งก็ได้ จะเป็นรดน้ำช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็แล้วแต่เราสะดวก หลังจากนี้ก็โรยหน้ากระถางด้วยหินแม่น้ำ หรืออาจจะเป็นดินญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ อันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมโลแคคตัสจะเป็นเมโลที่ชอบแดดนะคะ เขาต้องการแสงแดดเพื่อการเจริญเติบโต ถ้าวางในสถานที่ที่ได้รับแดดตรงๆ ก็จะทำให้ผิวเขาไหม้ได้ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและก็กดติดตามให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ